เลยดูได้เลย
เจ้าละ
ครับ พี่โอนะ ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพามาอีกจุดหนึ่งแล้วครับจุดตรงนี้เป็นน้ำพริกเผาโบราณคุณแม่โสภาก็มีน้องๆเข้ามาสนใจกันมา นี่เรามาดูบรรยากาศก่อนเดี๋ยวเราจะถามเขาด้วยนะว่าทำไมเขาอยากดูน้ำพริกเผา นะเขาเคยเห็นตรงนี้มาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะถามน้องนิ่มน้องวิวนะครับ <laughs> นะแล้วก็น้องบิวพูดมาอีกทีหนึ่งนี่ก่อนน้องบิวเมื่อกี้คุยกันมาแล้วเนาะต้องถามน้องบิวน้องบิวมานี่หน่อยให้น้องบิวพาไปหาเพื่อน นะ บิวเดี๋ยวเราบิวช่วยเป็นพิธีกรให้หน่อยนะ
ค่ะ
แล้วพากล้องไปถามเขาว่าทำไมต้องการอะไรนะพี่ขอด้านทุกท่านเพื่อนๆครับขออนุญาตส่งมอบคลิปนี้ให้น้องบิวเป็นพิธีกรแทนผมเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ นะคะ ค่ะ วิวคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ
ว่าทำไมถึงสนใจน้ำพริกเผา
พอดีว่าเห็นน้ำพริกเผาแล้วนึกถึงคุณแม่ที่บ้านค่ะเพราะว่าเขาชอบแบบว่าทานน้ำพริกอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อเป็นของฝากกลับไปให้คุณแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ มาที่ ชุมชนบ้านแหลมพอดีด้วยก็เลยอยากแบบว่าเห็นคุณยายเขาแบบนั่งบอกว่าน้ำพริกเผาสูตรโบราณใช่ก็เลยอยากลองดูว่าสูตรโบราณเนี่ยมันเป็นยังไงใช่
ขอบคุณ
น้องนิ่มไงน้องนิ่มน้องนิ่มรู้ทางเขามีกับเขาจะมีไอ้นั่นมากนะกล้ามดีนะเดี๋ยวให้น้องนิ่มตำเลยอ่ะ
เขาชอบกินน้ำพริกค่ะ
อ๋อเหรออ๋อนั่นแม่เดี๋ยวให้น้องนิ่มตำดีกว่าแม่แล้วแม่คอยบอกดีไหม แม่ให้น้องนิ่มตำหน่อยดีกว่าเราจะมีภาพสวยๆงามๆไปตรงนู้นให้น้องนิ่มตำ มา
ฝากไว้
เคยตำไหมฮะ ไม่เคยต้องลองต้องลองต้องลอง คงจะได้กินเลยฮะแบบนี้นะ มันหนักนะครับ จะกลัวจะไม่รอดเลยบางเนี่ย <laughs> มันยกนั่นไหนขึ้นมาทีหนึ่ง เคยเข้าครัวไหมน้องนิ่มเคยเข้าครัวไหม ไม่เคยนะครับเนี่ยต้องเสียอย่างนี้อันนี้จริงๆแล้วแม่ เขาเรียกว่าโขกไหมเหรอไม่ได้ต่ำใช่ไหม โขก